สวัสดีค่ะ ดอกน้ำนมกระทิงเนี่ย มันจะคล้ายๆดอกอาร์ทิโชก ถ้าดอกมันแก่แล้วเห็นกระเปาะข้างล่างไหมคะ มันจะคล้ายๆอาร์ทิโชก แต่มันเล็กมากค่ะ บางคนเขาชอบกินนะ แต่ต้องขยัน ต้องอดทนในการที่จะแกะเปลือก หอมหอมเนี่ยหอม ที่จะพาไปดูนั้นคือ ผักชนิดหนึ่ง คิดว่าเป็นโอบะ หรือเป็นชิโสะ ฝนตก กางร่มด้วย จูงหมาด้วย หิ้วกระเป๋าด้วย เฮ้ นั้นต้นอะไรอ่ะ เขาเอามาทิ้งนะคะ มันเป็นดอกไม้นะน่ะ เหมือนใบขิง เหมือนใบขิงใบข่าเลยค่ะ เหมือนข่าเลยอ่ะ ฝนตก เปียกเลยนะเนี่ย หมาของพวกเราเปียกเลย นี่ไงคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ ภาพมันไม่นิ่งต้องขอโทษมากๆนะคะ นี่ หลายคนรู้จัก มันจะคล้ายๆใบงาเกาหลี แต่อันนี้ไม่ใช่งาเกาหลีนะคะ มันเป็นใบชิโสะหรือว่าใบโอบะ นี่ ดีนะที่ยังอยู่รอดมา เขาไม่ถอนทิ้ง เนี่ยค่ะ งามเลย นี่อยู่ตรงนี้อีก ไว้วันหลังจะมาเก็บ เป็นยาด้วยนะเนี่ยค่ะ อีก ตรงนั้นอีกพุ่มหนึ่ง นี่ โอ้ กุหลาบ กุหลาบก็ยังมีดอก โอ้ ฝนตก โอ้ ชอบจังเลยชิโสะ เสียดายเอาไปปลูกในอพาร์ตเมนต์ไม่ได้ พอปลูกแล้วใบมันจะกรอบไปหมดเลย ก็ยังดีนะ ยังมีอยู่ตรงจุดนี้ให้เก็บ ต้องมีคนเอาเมล็ดมาหว่าน นั่นค่ะ โอ้ งามนะนั่นน่ะ นี่แหละค่ะที่จะพามาดู <laughs> ก็คือชิโสะหรือโอบะ มีอีกไหม ไม่มีแล้วค่ะ ส่วนผักเนี่ยมันไม่ใช่ผักพาย ผักแพวนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีกลิ่น แต่ใบมันเหมือนผักแพวมากเลย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ